ต้นขิงนั้นเป็นไม้ล้มลุกมีเหง้าอยู่ใต้ดินสีน้ำตาลอมเหลืองส่วนเนื้อในจะเป็นสีนวลนวลมีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของขิงขึ้นโดยการแทงหน่อหรือลำต้นเทียมขึ้นมาบนดิน ส่วนใบเป็นใบเดี่ยวออกแบบเรียงสลับกันเป็นรูปขอบขนานแผ่นใบสีเขียวเข้มขอบเรียบและดอกนั้นจะออกเป็นช่อสีเหลืองอมเขียวแทงออกมาจากเหง้าใต้ดินส่วนผลจะมีลักษณะกลมและแห้งข้างในมีเมล็ดมากมาย ประโยชน์และสรรพคุณของขิงขิงนั้นเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายแต่ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งคือควรใช้น้ำขิงในปริมาณที่ไม่เข้มข้นจนเกินไปนักใช้แบบพอดีเพราะน้ำขิงที่เข้มข้นจะให้โทษแทนคุณประโยชน์เงาช่วยในการกระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะอาหารและลำไส้ช่วยขับเสมหะแก้โรคบิดช่วยเจริญอากาศธาตุตลอดจนขับลมช่วยแก้ท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องหอบไอและคลื่นไส้อาเจียนให้รสหวานเผ็ดร้อนต้น ช่วยแก้อาการท้องร่วงหรือจุกเสียดช่วยขับลมให้ผายเรอให้รสเผ็ดร้อนใบช่วยแก้อาการนิ่วฟกช้ำบำรุงกำเดารวมทั้งช่วยขับปัสสาวะฆ่าพยาธิและแก้โรคเกี่ยวกับตาให้รสเผ็ดร้อนดอกช่วยในการย่อยอาหารแก้อาการปัสสาวะขัดและช่วยแก้โรคอาการประสาทที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวให้รสเผ็ดร้อนราก ช่วยในการเจริญอาหารแก้แน่นช่วยขับเสมหะในลำคอแก้ลมแก้ผัดดึกและช่วยบำรุงเสียงให้กังวานไพเราะให้รสหวานเผ็ดร้อนและขมผลเป็นยาอายุวัฒนะช่วยแก้อาการไข้บำรุงน้ำนมแก้ไอเจ็บคอคอแห้งตลอดจนตาฝ้าฟางให้รสหวานและเผ็ด